The Voice Presented by True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP Corolla Altis
เอาเพลงนี้มาทำครับ Loving You เพลงสากล ร้องในแบบฉบับลูกทุ่ง arrange เพลงเป็น musical
ตีความเพลงนี้ออกมาเป็นแบบเหมือนเราร้องเพลงแล้วก็อยากเหมือนแบบกำลังบอกรักใครสักคนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนพูดความรู้สึกเราว่าเฮ้ยเรารักคนนี้มากเลยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพรรณนาของเราไป
โชว์ครั้งนี้มันเฟี้ยวมากๆมันจะเป็นอะไรที่เฮียว่า
ใช่เฟี้ยวมาก
คนฟังเพลงลูกทุ่งก็อาจจะรออยู่คนฟังเพลงสากลก็อาจจะรออยู่ ฉะนั้น เต็มที่ครับ ไป
Loving you is easy 'cause you're beautiful. Making love with you is all I wanna do. Loving you is more than just a dream come true. And everything that I do is all of loving you. Ta la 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 la, ta la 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 la, ta la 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 la, la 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 la. No one else can make me feel the color That you bring. Stay with me while we go on, and we will live it. There is springtime, loving you is easy 'cause you're beautiful. Every day my life is filled with loving you. La la la, la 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 la.
คุณไข่มุกนะครับจากทีมของโค้ชโจอี้บอยครับ คุณสิงโตครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้เสียงสูงมากครับ
และขอเสียงปรบมือให้กับเสียงขลุ่ยเพราะๆจากคุณเก่งทัชยะครับ
ต้องใช้
โค้ชสิงโตครับเป็นไงครับ
คือ เคยฟังเพลง Loving You มาก็หลายเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่เพราะมาก คือเป็นเวอร์ชันที่ทำให้นึกถึงภรรยาที่อยู่อเมริกา แล้วก็นึกถึงบ้านเกิดไปในครั้งเดียวกันนะครับ เหมือนเอามาผสมได้สุดยอดมาก แล้วก็โอ้โหเสียงของคุณไข่มุกสูงมาก สูงและเพราะด้วยไม่รู้คุณฝึกมาได้ยังไง นี่เป็นพรสวรรค์ที่สุดยอดมากครับ เยี่ยมครับ
ค่ะ ขอบคุณโค้ชสิงโตค่ะ
ขอบคุณครับ
โค้ชก้องล่ะคะ
ฟังแล้วผมสับสนมากเลยครับว่าผมฟังเพลงลูกทุ่งอยู่หรือว่าผมฟังเพลงสากลอยู่นะครับ แต่ก็ประทับใจในน้ำเสียงนะครับ น้ำเสียงของไข่มุกมีน้ำเสียงที่กังวานเพราะมากโดยเฉพาะเสียงหลบซึ่งขึ้นไปสูงๆตรงนั้นทำได้ดีมากเป็นเสียงสูงเสียงหลบที่มีพลังแล้วก็กังวานสดใสมากครับ
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ เจ้าของทีมครับโค้ชโจอี้บอยเป็นไงครับ
ดีมากเลยอ่ะ ดีแบบว่าผมว่า เพลงนี้ที่เราทำกันอยู่มันเสี่ยงนะ มันเสี่ยงที่เราจะเอาเพลงสากลมาร้องด้วยวิธีนี้ ซึ่ง ผมว่าผมกล้าเสี่ยงเพราะผมมีไข่มุกอยู่
ขอบคุณครับโค้ชโจยบอยครับ
และถ้าคุณผู้ชมนะคะ คิดว่าคุณไข่มุกค่ะ ควรจะเป็นเสียงจริงตัวจริงและผ่านเข้าสู่รอบ final นะคะ อดใจรอโหวตให้คุณไข่มุกนะคะ หลังจากจบการแสดงคนสุดท้ายของทีมโค้ชโจอี้บอยค่ะ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณไข่มุกค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจากทีมของโค้ชโจอี้บอยนะครับ คุณเปอร์ติสครับ
แล้วเธอ เข้าใจ ข้างใน
รอบนี้ร้องเพลงแล้วเธอของออนอารีค่ะ ความหมายของเพลงมันเหมือนว่า เหมือนคนที่รักกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วคงทะเลาะกันเรื่องแบบว่าเปลี่ยนให้กันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาเหมือนอาจจะเป็นด้วย ผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็นแฟนเนี่ยขอมากเกินไป
เพลงนี้ของเปอร์ติสคนก็ได้ฟังเพลงไทยครั้งแรก ของเขาแล้วก็คงไม่ใช่เพลงไทยธรรมดาธรรมดา
รอบนี้คนดูจะได้เห็นอะไรที่ต่างไปจากเดิมตรงที่ ก็คงจะไม่เคยมีใครเห็นเปอร์มาร็อกอะค่ะ
คุณจะได้ฟังเปอร์ติสร้องเพลงไทยเป็นเพลงแรกในรายการนี้ พยายามเต็มที่ที่สุด ผมเชื่อว่าคุณต้องรู้สึกได้ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไป
แล้วเธอเข้าใจ ข้างใน ว่าเราเข้ากันเข้าใจ ไว้ใจ แล้วเธอ ไม่มีน้ำใจ ไม่เอา ข้างใน ไม่มี อะไร สิ่งที่ฉันมีให้เธอ ก็ไม่รู้ดีเพียงไหน แต่สิ่งที่เธอ ต้องการจากฉัน ดังวันนั้นคงทำไม่ได้ เก็บในใจ เรื่อยมา แล้วเธอเข้าใจข้างใน ว่าเราเข้ากันเข้าใจ ไว้ใจ แล้วเธอไม่มีน้ำใจไม่เอาข้างใน ไม่มีอะไร สิ่งที่ฉันมีให้เธอ ก็ไม่รู้ดีเพียงไหน แต่สิ่งที่เธอต้องการจากฉัน ดังวันนั้นคงทำไม่ได้ เก็บในใจ เรื่อยมา กับคำที่เธอ ต้องการจากฉัน เธอก็รู้ว่ามันไม่ได้ เว้นว่าเธอจะยอมเข้าใจ แล้วเธอ เข้าใจ ข้างในว่าเราเข้ากันเข้าใจ ไว้ใจ แล้วเธอไม่มีน้ำใจ ไม่เอาข้างใน ไม่มี อะไร
คุณเปอร์ติจากทีมโค้ชจอยบอยค่ะ เป็นโชว์ที่เท่มาก ๆ เลยนะคะ โอ้ได้ไหมคะ ค่ะโค้ชเจนนิเฟอร์คิมคะดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องขอบอกว่าทีมโค้ชโจอี้บอยเป็นทีมที่พา The Voice ทุกซีซั่นไปสู่คำว่าไร้ขอบเขตและไร้ขีดจำกัดค่ะ แล้วก็ เราต้องกลับมาทบทวนเรื่องของปติ๊ดอีกรอบหนึ่งว่า เราต้องกลับมารักเธออีกครั้งอะมาก ๆ ด้วย เพราะว่าด้วยเสียงของปติ๊ดเป็นเสียง ที่เหมือนเราอยู่ในภวังค์ของเสียงตะกี้เหมือนดู MV แล้วเขาเป็น artist เขาเป็นศิลปินไม่ใช่นักร้องที่มาแข่งในรายการ เขามี ลายเซ็นมีสไตล์ของเขาที่ชัดเจนมาก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเสียงเขาร้องเพลงไทยแล้วชัดเจน ชัดถ้อยชัดคำทุกคำเก่งมากค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ โค้ชสิงโตครับเป็นไงครับ
โอ้โห เท่มากครับ คือผมเหมือนดูคอนเสิร์ตศิลปินอยู่ เป็นคอนเสิร์ตกึ่งงานศิลปะด้วยนะครับ ก็สุดยอดมากครับ เยี่ยมครับ
ขอบคุณครับ โค้ชโจยบอยเลยครับ
คือต้องจริงๆเนื้อเพลงเพลงนี้สื่อสารมากๆนะครับกับตัวเขาเองซึ่ง ผมว่าการเป็นนักร้องสักคนเนี่ยอย่างผมเองผมก็ร้องได้แต่เพลงแรป เราก็จะมีสไตล์การร้อง โดยเฉพาะของเรา ซึ่งเวลาจะมาประกวดเนี่ยมันอาจจะต้องเพิ่มเติมในส่วนนั้น เห็นใจเข้าใจ แล้วก็ทำออกมาได้ประทับใจขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
และคุณผู้ชมนะคะ ถ้าคิดว่าคุณเปอร์ติสนะคะ คือคุณเสียงจริงตัวจริงนะคะ และผ่านเข้าสู่รอบ final นะคะ รอโหวตให้คุณเปอร์ติสนะคะ หลังจากจบการแข่งขันคนสุดท้ายจากทีมโค้ชโจอีบอยค่ะ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับคุณเปอร์ติสค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจากทีมโค้ชโจอี้บอยนะครับ คุณหมูแฮมครับ
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนได้ไม่มานำ
รอบนี้ร้องเพลงคนกับหมาครับของคุณอาพงเทพกระโดนชำนาญครับ
มันมีเนื้อหาที่น่าสนใจ แล้วก็มันเล่นในสไตล์ที่หมูแฮมถนัด
อย่างผมมีโอกาส ได้สอนเด็กพิเศษนะครับ คือเขาก็ไม่มีใครอยากเกิดมาเป็นเด็กพิเศษใช่ไหมครับ แล้วก็ เขาเลือกเกิดไม่ได้ อย่างในเพลงอ่ะบอกว่าคนตาบอดใช้หมานำทางใช่ไหมครับ คือผมก็เหมือนถ้าเปรียบนะก็เหมือนผมเป็นหมาเลยอ่ะนำทางเขาอะไรเงี้ยครับ
ก็ผมว่ามันมีมุมของคนที่ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา เพลงนี้มัน ลึกซึ้งในมุมหนึ่งจริงๆ
คนเราเกิดบ่ได้ดอก บางคนก็ออกมาร่างพิการ
ตีความหมายกันมาอย่างดี ลองดูครับเพลงนี้ผมว่า มันอาจจะไม่ใช่เพลงที่ฟังง่าย กินใจอะไรมากมาย แต่ตั้งใจฟังครับ ลองฟังดีๆ มันเท่
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามหมาเดินชีวิตของฉันฉันเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทาง โอ้ คนเราละเกิดไม่ได้ดอก บางคนก็ออกมาร่างพิการ สมบัติติดตัวคือสังขาร ทนทรมานกันต่อไป อย่างฉันนี่เกิดมาตาบอด ตาบอดมองไม่เห็น จึงสร้างสัมผัสอันจำเป็น อยู่เหนือกฎเกณฑ์คนธรรมดาชีวิตฉันมีแต่มาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามแต่หมาเดินชีวิตของฉันฉันเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทางโอ้ คนเราเกิดไม่ได้ดอก บางคนก็ออกมาร่างพิการ สมบัติติดตัวคือสังขาร ทนทรมานกันต่อไป อย่างฉันนี่เกิดมาตาบอด ตาบอดมองไม่เห็น จึงสร้างสัมผัสอันจำเป็น อยู่เหนือกฎเกณฑ์คนธรรมดาชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำโอ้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  โอ้ชีวิตฉันมีแต่หมานำโอ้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  ฉันเดินเงาตามแต่มาเดินชีวิตของฉันฉันโอ้ชีวิตของฉันฉันเพลิดเพลินฉันเดินตามมานำทาง โอ้ฉันเดินตามมานำทางฉันเดินตามมานำทางฉันเดินตามมานำทาง ฉันเดินตามมา นำทาง
คุณหมูแฮมนะครับจากทีมโค้ชจอยบอยนะครับ โทรทัศน์ที่บ้านคุณไม่ได้เสียนะครับ <laughs> โค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ
คะ
เป็นไงครับชมแล้ว
คือ เหมือนเขามาเปิดซิงเกิลใหม่ของเขาในรายการเรา แล้วตอนหลังๆเนี้ยเป็น improvise หรือเป็นการเห่า พี่ไม่ได้ว่าหนูนะแต่ว่า
ใช่ใช่
มันเหมือนกับหนูฮู้ฮู้อะไรสักอย่างใช่ป่ะ
ใช่หมานำทางครับผม
คือไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามพี่ว่าน้องอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์อาหารสัตว์ของ CP ชอบที่หมูแฮมมีพัฒนาการไปเรื่อยขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วเขาเป็น คนส่วนใหญ่ที่มาร้องในรายการนี้มักจะเป็นคนที่คุมเพลง แต่เขาเป็นคนที่ให้เพลงพาเขาไป เขาปล่อยตัวเองไปตามเพลงซึ่งนี่คือธรรมชาติมากดีมากแล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ การ arrange เพลงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้ The Begins ค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ
เฟี้ยวมาก
ค่ะโค้ชสิงโตล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ผมรู้สึกเหมือนนั่งดูศิลปินรุ่นใหญ่เล่นดนตรีอยู่ คือ เขาเป็นคนที่เล่นดนตรีเก่งมาก แล้วก็ร้องเพลงเก่งมาก เขาสุดยอดมากครับ เยี่ยมครับหมูแฮมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โค้ชก้องล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหนือความคาดหมายนะครับ ก็ได้ฟังหมูแฮมร้องมาในหลาย ๆ รอบ ก็ไม่คิดว่ามาถึงรอบนี้จะมี อะไรอีกมากมายที่อยู่ในตัวคุณ คุณร้องได้แบบนู้นแบบนี้แบบอารมณ์ดีแบบตะโกนแบบทำเสียงหมาแบบอะไรมันมีหลายหลากมาก คือคุณมีเทคนิคในการร้องเพลงที่ผมดูแล้วผมเพลิดเพลินมากคุณมีของเยอะในตัวมาก วันนี้ก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างในตัวหมูแฮม ในการร้องเพลงครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับโค้ชก้องครับ เจ้าของทีมครับ โจยบอยครับชอบไหมครับ
คุณหมูแฮมผมชอบคุณตั้งแต่ตอนสตีลมาตั้งแต่ครับ คือผมว่าคุณเป็นคนที่มารายการนี้ ได้อย่างสนุกสนานที่สุดอะ ในระหว่างที่คนอื่นเครียด ซ้อมผมว่าหมูแฮมมาสนุก มาสร้างเสียงเพลงมาสร้างประสบการณ์ดีๆให้กับตัวเองและเขาก็มีอะไรมาให้เราเห็นได้เรื่อยๆทุกครั้งที่เขาซ้อมไม่เคยเหมือนกัน เห็นได้เลยครับว่า ตกลงมันดีใช่ไหมมันดี คือเขาสนุกอ่ะนี่แหละคือใจความสำคัญของทีมโจอี้บอยครับผมเยี่ยมมาก
ขอบคุณครับ
และถ้าคุณผู้ชมนะคะ คิดว่าคุณหมูแฮมค่ะ ควรจะเป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะ แล้วผ่านเข้าสู่รอบ final ค่ะ รอโหวตให้คุณหมูแฮมเลยนะคะ หลังจบการแข่งขันคนสุดท้ายจากทีมโค้ชโจอี้บอยค่ะ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับคุณหมูแฮมค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายจากทีมโค้ชโจอี้บอยนะครับ ไปพบกับคุณเบสครับ
ก่อนมอง หลับตา เบสรอบนี้มาในเพลงลูกทุ่งเพลงหนึ่ง ที่คลาสสิกมาก เพลงที่ใจจะขาด
ใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้ว
ผม
สมมุติเอานะครับว่าแฟนผมอะคืออยู่ดีก็หายไป แล้วไปแต่งงานกับคนข้างบ้าน แล้วเราก็คิดภาพตามประมาณเนี้ยเราก็จะ หมั่นไส้แล้วแบบเจ็บใจอะจี๊ดๆในเพลงนี้ครับ
นำเพลงนี้มาทำให้เข้ากับตัวเอง ทำให้เป็นเบสโจทย์ก็ถูกคลี่คลายขยายความมากยิ่งขึ้นจากเรื่องที่เคยเล่าอยู่แล้ว เพลงนี้ต้องเบสแน่ๆชื่อดื้อชื่อดื้อชื่อดื้อดื้อดื้อ และมีเนื้อ อยู่กับเนื้อเพลง เข้าไปอยู่ในเรื่องราวให้มัน เต็มที่ นั่นแหละมันจะพาไปโดยตามธรรมชาติ เราชอบมากเป็นหนึ่งในเพลงที่เราชอบมากๆภูมิใจนำเสนอครับ
ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ยมองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน คนรวย แบ่งเขาไม่แย่งแฟนฉัน หัวใจ มันสั่นมันใครมาหันเอาหัวใจ ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ยมองเขาดับไฟนอน ก่อนมองนึกแล้วนอนหลับตา ตรงนั้นนวลตรงนี้นิ่มตรงนั้นขาว โอ้ยใจจะบ้าแล้วต่อมาจะมีอะไรใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ย ตรงนั้นตรงนั้นที่เราจับมือ ตรงนั้นตรงนั้นที่เรากอดกัน ตรงนี้ตรงนี้ที่เธอกับฉัน ที่เรารักกัน ฉันยังไม่ ลืม
คุณเบสจากทีมโค้ชโจอีบอยนะคะ ฟังแล้วใจจะขาดตามไปด้วยเลยค่ะ
ใจจะขาดจริงๆเลยครับ
นะมีโค้ชทั้ง4ท่านร่วมโชว์ด้วยนะคะ โค้ชสิงโตเป็นยังไงบ้างคะกับโชว์เมื่อสักครู่นี้
โอ้ใจผมขาดไปแล้วครับ
<laughs>
ขาดตอนที่จับมือพี่โจ้มองตาเนี่ย คือผมก็แค่แสดงแต่พี่โจ้เอาจริงไง เนี่ย ก็โอ้สุดยอดมากนะครับพี่เบสครับคือดูโชว์พี่มาทุกโชว์นี่เยี่ยมเยี่ยมทุกโชว์พอมาถึงโชว์นี้พี่ก็ทำได้สุดยอดมากไม่มีที่ติอะไรเลยเยี่ยมมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โค้ชก้องล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
โจ้ครับ เดี๋ยว200นะครับ ถ้าโชว์เมื่อกี้เนี่ยฮะ จ่ายผม200ด้วยนะครับ ก็เยี่ยมมากครับ ก็ผมยังรู้สึกเหมือนเดิมว่าเบสเป็นนักร้องที่ เป็นนักร้องคุณภาพจริงๆนะครับ ทั้งน้ำเสียง ทั้งลูกคอ ทั้งลีลา ทั้งจังหวะ dynamic อะไรต่างๆ ของคุณมีครบ ผมก็ยังขอยืนยันคำเดิมนะครับ ขอเติมให้คุณอีกคำหนึ่ง คุณก็คือ the best ของผมอยู่ดีครับ
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ
ทำไมไม่อยู่ทีมพี่ เขาร้องดีมากอ่ะเขาให้ทั้งพลังให้ทั้งอารมณ์ แล้วเขาเป็นคนที่ใช้พลังได้พอดีมาก อันนี้หายากเลย แล้วก็ ไม่รู้สิ ถ้าคนไทยไม่รักเขาก็ไม่รู้จะ ไปรักใครแล้วเขาคงจะใจขาดไปแน่ๆค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ เจ้าของทีมครับโค้ชโจยบอยครับ
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ คือคุณเป็นคนที่มีมาตรฐานการร้องแบบ ซ้อม ยังไงก็ใส่เต็ม เล่นจริงก็ใส่เต็มแล้วก็ มาตรฐานดีมากๆ จริงๆ เพลงนี้ต้องแบบว่ากราบขอบคุณครูลบบุรีรัตน์นะครับผม อนุญาตให้เราเพลงนี้มาแล้วก็ เป็นเพลงที่ผมรักมากเลยเป็นเพลงที่โอ้โหนะคลาสสิกจริงๆ แล้วก็ เบสมีโอกาสได้เอามาร้องก็ แจ่มมากไม่รู้จะพูดอะไร เยี่ยมมากครับผม
ขอบคุณครับโค้ชโจยบอยครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเบสค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะการแข่งขันของลูกทีมทั้ง4คนของโค้ชโจยบอยได้จบลงแล้วค่ะ
ครับในรอบนี้นะครับอย่างที่บอกแล้วนะครับคะแนนจะมาจากท่านผู้ชมนะครับ 50% และจากโค้ชของพวกเขาอีก 50% นะครับเพราะฉะนั้นโหวตทุกโหวตมีความหมายต่อผู้เข้าแข่งขันมากนะครับถ้าคิดว่าใครเหมาะสมที่จะผ่านเข้าสู่รอบ final นะครับก็โหวตกันเข้ามาเลยนะครับ ผมขอประกาศเริ่มต้นการโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันจากทีมโค้ชโจอี้บอย ตอนนี้เลยครับ
อย่าลืมนะคะ1หมายเลขโทรศัพท์สามารถโหวตได้เพียง1ครั้งเท่านั้นนะคะและสิ้นสุดการโหวตหลังจบโฆษณาตัวสุดท้ายและเราจะมาประกาศผลการตัดสินกันในช่วงหน้าค่ะ
ทีวี5คุณไข่มุกรุ่งรัตน์ ทีวี6คุณเปอร์ติสยาดา ทีวี7คุณหมูแฮมนราพงศ์ ทีวี8คุณเบสทิตทินัน